เดี๋ยวเราจะไปรีวิวน้องหมานะคะ มันมืดมองไม่เห็นอะ
อืม
โอ้อ้วนมากเลยอะ เฮ้ยไม่อ้วนขนาดนี้
ทำก้ายก็ไม่สิ
โอ้ยทำไมน้องอ้วนขนาดนี้ น่ารักมากเลยนี่หมานะคะไม่ใช่แพนด้า โอ้ยน่ารักจัง
เรียกเรียกกันมาจะมาทำหน้าเลย
มันชื่ออะไรอ่ะ
มีขาวครับ
ชื่อหมีขาวเหรอ แล้วอีกตัวหนึ่งก็เป็นแบบนี้เหรอ
อีกตัวเหมือนกันครับแต่ลายเยอะกว่า
นะ แล้วน้องเอาไปไหนมาเนี่ย
พ่อเอาไปร้านมาครับ
น่ารักมากเลยอ่ะ อุ้มได้ปะ
ได้ครับ
นี่ผู้หญิงผู้ชายอ่ะ
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้เหรอเฮ้ยโหดูสิ อืมกี่วันแล้วเนี่ย
สองอาทิตย์ได้แล้วครับ
โอ้มาไปจับที่มาแล้ว
น้องหมาสองอาทิตย์นะคะ น่ารักมากตัวอ้วนตุ๊บเลย ชื่อน้องหมีขาว อ๋อ หมีขาวเป็นผู้ชาย
ลูกก็ไอ้คุย แม่มันไอ้คุย
โอ้ดูสิฮะอ้วนขนาดไหน โอ้โอ้ยองไงยองไงอ่ะอ่ะ น้องหมีขาวน้องหมีขาว น่ารักมากเลย เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปชงเดี๋ยวไปชง เดี๋ยวนะคะนี่
เดินเดินเดินยังเหรอก็เดินยัง
เดินได้ไหมน้องเดินยัง
เดินได้ไม่ไม่เยอะเลยครับ
มันยังเดินไม่จับมัน
ครับ
น้องหมีขาวน้องตัวอ้วนมากเลยอ่ะเอ้ยน่ารักเชียว น้องเป็นผู้ชายนะคะ เอาไปไหนเนี่ยตัวเนี้ย
เอาไปบ้านครับ
เอาเลี้ยงเองหรือเอาให้คนอื่น
เนี่ยเดี๋ยวเขาเอาเลยเขาจอง
ใครจองอ่ะ
เพื่อนพ่อครับ
ฮะ นี่มีคนจองแล้วเหรอ
ดีดีเลยนะ
มีคนจองแล้วค่ะ
ก็คนรักแกก็ก็เอาแต่มันต้องได้มันนั่นนะ
โอเค น้องหมีขาวมีคนจองเรียบร้อยแล้วนะคะสองอาทิตย์เพิ่งออกมาสองอาทิตย์เป็นผู้ชายออกมาสองตัว เดี๋ยววันหลังจะพาไปดูอีกตัวเอ้ยร้องเอ้ยร้องหาแม่จะกินนมนะแต่อ้วนมากโอ้โหอ้วนสุดๆเลย โอเคค่ะ แมว แมว แมวแมว แมว เงา